สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งสถานการณ์น้ำนะครับ อยู่ลำน้ำเซินนะครับ ประตูน้ำนะครับ บ้านกุดแคนนะครับ ตำบลโนนทองนะครับผมนะครับ ครับ มีการระบายน้ำนะครับ ประชาชนในพื้นที่ก็หาอยู่หากินอยู่ครับนะครับ ประชาชนในพื้นที่หาอยู่หากินครับ ครับ อันนี้ประตูเปิดนะครับ ประตูเปิดทั้งห้าบานนะครับผม ประตูเปิดทั้งห้าบานนะครับ ประตูทั้งห้าบานเปิดนะครับ นี่ครับ ระดับน้ำครับผมนะครับ น้ำไหลแรง ค่อนข้างที่จะไหลแรงอยู่ครับ ครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะครับ ตรงหน้าประตูน้ำครับ อันนี้คือหน้าประตูนะครับ ประชาชนหาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีนะครับ ตามวิถีของบ้านเฮาเนาะนะครับ ประชาชนก็หลายเติบครับ ประมาณจัก 50 60 ครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันในระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำทางหน้านะครับ ทางหน้าประตูว่าเป็นจั่งใดนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ การเปิดน้ำบานประตูครับนะครับ การเปิดน้ำครับ ครับ เป็นแนวนะครับ เปิดทั้งห้าบานห้าประตูนะครับ เพื่อระบายน้ำรองรับน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ทางหน้าครับ ทางด้านหน้าประตูนะครับ สำหรับด้านหน้าครับนะครับ นี่คือด้านตรงหน้าครับ ข้างหน้า อันนี้คือเป็นประตูน้ำนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ระดับน้ำก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ เปิดทั้งห้าบานเพื่อระบายน้ำนะครับ รับน้ำมาจากลำน้ำพรมนะครับ น่าจะเป็นลำน้ำพรมนะครับ ประชาชนก็หาปลาอยู่ต้นน้ำก็มีนะครับ ยกสะดุ้งยกปลานะครับ ครับ เป็นวิถีชาวบ้านครับ ครับ วิถีชาวบ้านเพิ่นครับ แถบนี้นะครับ เพิ่นหาอยู่หากินนะครับ ก็ให้ชาวบ้านครับระมัดระวังในการหาอยู่หากินนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวนะครับ น้ำไหลเชี่ยวอยู่ ค่อนข้างจะเชี่ยวครับ ครับ น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับ น้ำไหลแฮงครับ ครับ นี่ครับ วัดระดับน้ำนะครับ นะครับ น้ำไหลแฮงมาแต่ทางพี้ครับ ครับ น้ำไหล อันนี้คือบรรยากาศครับ บรรยากาศประตูน้ำนะครับ ครับ มีการเปิดระบายน้ำทั้งห้าบานนะครับ ห้าบานแล้วครับ มาเบิ่งระดับน้ำกันเลยครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ยังไงครับ นะครับ ตามที่สายตาผมเบิ่งนะครับ อยู่ที่หลักสูงสุด 990 นะครับ 990 ทางนี้ 800 คือ 900 เนาะ 850 น่าจะเป็น 870 880 890 น่าจะเป็น 800 นะครับ 800 นะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ น่าจะเป็น 630 หรือ 620 นี่แหละครับ 620 นะครับ อยู่ 620 นะครับ ดูปริมาณน้ำนะครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศ ครับ ตรงนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศด้านหน้าประตูนะครับ อันทางด้านหน้าด้านหลังเนาะ อันนี้ทางด้านหน้าครับ ครับผม สวัสดีครับ